ก็ขอให้รักกันนานๆเรื่องราวของเรามันแค่วันเมื่อวานเพราะในตอนนี้ฉันไม่
สองคุณป๊อปกับเรื่องปริศนาชายไร้เงาสวัสดีคุณป๊อปค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
โอ
อืมเสียงกด้ต่ำมากเลยครับคุณป๊อบครับ
เข้มมากเลยคุณป๊อป
โทรจากที่ไหนครับ
ครับ <laughs> ครับเอ่ออยู่สมุทรปราการครับผมครับ
อ่าคุณป๊อปเคย
สมุทรปราการนะครับ
ใช่ครับ
โทรมาเล่าในรายการหรือยังคะ
ไม่เคยครับ ครั้งนี้ครั้งแรกแล้วก็ตั้งใจอยากจะมาออกวันนี้ครับวันที่แปดเดือนแปดครับ
อุ้ยแปดเดือนแปดวันนี้วันแมวโลกด้วย
อุ้ย เพราะอะไรถึงตั้งใจว่าต้องแปดเดือนแปดกับเรื่องนี้
ใช่ครับ ก็เดือนนี้เป็นเดือนวันเกิดผม แล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าจะครบรอบวันเกิดคือวันที่สิบสามก็คือวันที่ผมรอดชีวิตจากตึกถล่มซึ่งคุณแจ็คเคยมาเล่าในรายการนี้ครับผม
อ๋อ
ที่ไหนคะ
พี่รอดจากตึกถล่ม
ครับงานเลี้ยงรุ่นครับ
เอ้ยคุ้นมาก
ใช่งานเลี้ยงรุ่นครับ เคยมาเล่าครับ
อ๋อเหรอ
อ่า
ครบรอบกี่ปีคุณป๊อปกับการรอดชีวิต
อ่าใช่ไอ้รายอ่าที่เล่ามาสองปีนะเล่าออกรายการนะครับ แล้วก็ไอ้ตึกถล่มเนี่ย ปีนี้สามสิบถ้าเกิดข้ามวันไป ซึ่งผมก็จะไปเล่าในใน The Ghost ก็เป็นสามสิบเอ็ดปีพอดีเลยครับ
อือหือประสบการณ์เฉียด
มาเริ่มเลยดีกว่าคุณป๊อปกับเรื่อง
ได้ครับ
ชายปริศนาชายไร้เงา
ใช่ครับ
ค่ะ
เรื่องที่เล่าเนี่ยนะฮะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หกหก ปีนี้เอง
ครับ
ซึ่งเป็นวันครบรอบวันเกิดของพ่อผม พ่อผมนี่เสียชีวิตมาแล้วสามปี
ค่ะ
ครับ
ซึ่งทุกปีผมก็จะทำบุญถวายสังฆทาน แต่ปีนี้มันแปลกตรงที่ว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมพระไม่มีบิณฑบาตเลยอ่ะ
อืม
ผมก็ขับรถไปทำงาน ทุกวันจะขับรถไปจะเจอพระเดินบิณฑบาต ผมก็ซื้ออาหารไป แต่วันนี้ก็แปลกครับ ไม่เจอพระเลยบิณฑบาตบนถนนนะไม่เจอเลยทางข้างทาง ก็เลยขับว่าไปถึงที่ทำงาน คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวกลางวันอ่ะ ผมเดินไปทำบุญในวัดที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ที่ทำงานผมออฟฟิศอยู่แถวๆพระโขนง
อืม
นะฮะพอพักเที่ยงปุ๊บผมก็เลิกงาน ผมก็ออกไปเดินตามฟุตบาท เพราะว่าวัดก็อยู่ห่างจากสถานีเบียดหนึ่งสถานี
ครับ
ก็เดินไปเรื่อยๆ เลยป้ายรถเมล์นะ มันเจอกลุ่มชายสี่สามสี่คนเดินมาเป็นกลุ่มเลย แต่ดูการแต่งตัวเนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นชาวต่างชาติ ถึงแม้พยายามจะเลียนแบบเหมือนคนไทยนะ แต่รู้เลยเป็นคนจีน
อืม ครับ
แต่หนึ่งในสี่ตอนนั้นที่เดินมาเนี่ยหันมาสบตากับผมอะแล้วก็อมยิ้ม ผมก็เฮ้ยอะไรวะ แต่ว่าโอเค ไม่สนใจคิดว่าตอนนี้ใจจดใจจ่ออยากจะเดินรีบเดินไปทำบุญที่วัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ระหว่างที่เดินนะผมรู้สึกว่ามันมีคนนะเดินตามผมอะ
อืม
อืม
ผมพยายามใช้หางตาชำเลืองมองก็เห็นเป็นคนจีนนะหนุ่มชายจีนคนนึงอะที่เดินสวนมาตะกี้เดินตามผม ตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาคงหลงทางมั้งอาจมาทางเดียวกัน
ครับ
เดินผ่านร้านอาหารเอ้ยเขาน่าจะแวะร้านอาหารนะอยากกินข้าว แต่ก็ไม่ใช่ ยังเดินตามผมอีกอ่ะ ผมก็เริ่มผิดสังเกตละเริ่มเดินเร็วเขาก็เดินเร็วผมแกล้งเดินช้าเขาก็เดินช้า
อืม
จนผมแบบรู้สึกอึดอัดนะ พอมาถึงโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งซึ่งมีสะพานลอยข้ามอ่ะ ผมไม่รอช้าเลยครับผมวิ่งขึ้นสะพานลอยเลยนะ
อืม
อืม
แต่เชื่อไหมครับผมวิ่งขึ้นเขาก็วิ่งตามผมขึ้นไปอีกอ่ะ
อืม
อืม
ใจตอนนั้นนะผมคิดอย่างเดียวเฮ้ยสงสัยผมเจอแก๊งตบทรัพย์ข้ามชาติแล้วมั้งหรือไม่ก็เฮ้ยแนวสายลับอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้ผมไม่ไหวละถ้าไม่มีคนเดินผมรีบเดินละเห็นมากลุ่มคนที่อยู่อีกฟากหนึ่งอยู่ผมรีบเดินก็ไปหาคนนั้นเสร็จผู้ชายคนนั้นก็รีบแบบแบบเหมือนกับว่า เดินตามเหมือนหายใจรดต้นคอผมเลยอ่ะ
อืม
ผมรู้เลยว่าเฮ้ยเหมือนเขารู้ตัวแล้วว่าผมอ่ะรู้แล้วเขาสะกดรอยผมตามผม จนผมไปเจอคนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยผมหยุดปึ๊ก ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาคนที่ตามผมก็เหมือนเฮ้ย กลับไม่ทันละผมว่าผมหยุดทันทีเขาเลยต้องเหมือนจะเดินเลยผ่านหน้าไปแต่เดินห่างไปผมแค่ยี่สิบเมตรเท่านั้นอ่ะแล้วเขาหยุดเหมือนทำท่าเหมือนมองหาอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม
ผมเห็นดังนั้นผมก็ฉวยโอกาสพอเขาหยุดมองหาของครับผมรีบเดินเลยครับวิ่งฮะวิ่งไปหน้าวัด แล้วไปยืนหอบหน้าห้องถวายสังฆทานซึ่งเป็นห้องกระจกในนั้นก็มีพระอยู่รูปหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็ยืนตรงมองกระจกมองกระจกตรงมองสามารถเห็นมุมสะท้อนด้านหลังผมอะ
อืม
ผมเตรียมเลยนะเอากล้องมือถือเตรียมถ่ายรูปผู้ชายคนนั้น แต่พอผู้ชายคนนั้นเดินมาถึงปุ๊บผมรีบถ่ายรูปทันทีในเงาสะท้อนอะ
อืม
แต่เชื่อไหมครับว่าเนี่ยภาพนี้ให้กับทีมงานครับ พอดูในภาพในกล้องไม่มีผู้ชายคนนั้นในในภาพเลยอะ
อืม
อืม
ข้างหลังไม่มีเขาเลยอะ
อืม
ผมก็เฮ้ยอะไรวะไม่มีพอหันไปจะกะจะถ่ายซ้ำอีกทีไม่เห็นเขาละ ใช่ไหมครับออกไปทางฟุตบาทไม่เห็นแล้วก็ไม่อยู่ตรงไหน ก็โอเคแล้วไปทีนี้มาเสร็จปุ๊บก็มาที่วัดก็มีชุดสังฆทานให้เราเช่าทำบุญก็แล้วแต่จะศรัทธาวันนั้นอากาศร้อนมากๆผมคิดว่าเออน่าจะซื้อน้ำผลไม้น้ำมะพร้าวปั่นเรียบร้อยแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ล่วงลับ พอเสร็จแล้วผมก็ออกมานั่งด้านนอกนั่งกับพื้นไม้นะครับเพื่อใส่รองเท้าในระหว่างที่ผมใส่รองเท้าผมมองไปทางด้านซ้ายมือซึ่งมันฝั่งฝั่งตรงข้ามไอ้ทางขวามือเป็น บี ที เอส ทางซ้ายมือเป็นคนเดินเห็นผู้ชายจีนคนนั้นนะ เพิ่งเดินมานะครับ แล้วเดินตรงมาที่ผมเลยอะ
อืม
แต่สีหน้าเขานะเขามองผมแล้วอมยิ้ม แต่สิ่งที่ประหลาดคืออะไรไหมครับ เขายกแก้วน้ำมะพร้าวปั่นขึ้นมาดูดอย่างอร่อยอร่อยอะ โดยที่มืออีกข้างหนึ่งอะถือถุงพลาสติกสีชมพูที่มีแก้วน้ำมะพร้าวปั่นอยู่อีกแก้วหนึ่งอะ
แต่เราเป็นคนซื้อไม่ใช่เหรอ
แล้วเขาก็เดินผ่านไป
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ใช่ ผมหันหันมองตามผู้ชายนั้นไปปุ๊บ เฮ้ย ที่เขาเดินผ่านมาทั้งฝั่งซ้ายมือที่เขาเดินมาไม่มีน้ำร้านขายน้ำมะพร้าวปั่นสักร้านเลย
อ่าอ่า
อืม
มันมีร้านเดียวคืออยู่บน บี ที เอส เฮ้ยแล้วเขาจะไปซื้อตอนไหนเพราะเขาเดินกลับมาแล้วคนที่ไหนมันจะซื้อทีนึงสองแก้ว
อืม
มันอยู่ทางขวามือ
ค่ะ
นะฮะแต่สิ่งที่ทำให้ผมตะลึงคือผมผมมองตามเขาไปอ่ะ ผู้ชายคนนั้นอ่ะไม่มีเงา ที่พื้นเลยครับ
อืม
เนี่ยผมจะยกมือกล้องมือถือจะถ่ายอะถ่ายไม่ทันเพราะเขาเดินไวมากปุ๊บหายไปกับคนเลยครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในในชีวิตที่ผมเจอเหตุการณ์แบบกลางวันแสกๆเวลาเที่ยงสิบเจ็ดนาที
อืม
ใช่ ผมก็พยายามหาเหตุผล วันนั้นตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนซึ่งเป็นวันที่พระอาทิตย์ทำมุม เก้าสิบ องศาตั้งฉากกับโลกเลย
ครับ
วันนั้นเขาบอกจะไม่มีเงาแต่จริงๆถึงจะมีเงาแต่ยังไงปลายเท้าก็ต้องมีเงาถูกไหมครับ
อืม
แต่สิ่งที่แปลกคือผู้ชายนั้นไม่มีเงาที่เท้าเลย ผมคิดว่าหนึ่งเขาอาจจะเป็นสัมภเวสีก็ได้ที่ออกหาส่วนบุญพอเขารู้ว่าผมจะมาทำบุญแล้วเขาก็อาจมาตามก็ได้
อืม
มาขอส่วนบุญ
ครับ
เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยมาเสร็จปุ๊บผมไปถวายพระสองแก้วทำไมมาอยู่ในมือไอ้คนนี้ได้อะ
อืม
อืม
หรือเป็นเพื่อนชาวต่างชาติพอดีบริษัทผมเป็นร่วมทุนกับต่างชาติอยู่ซึ่งมีเพื่อนชาวสิงคโปร์เนี่ยต่างชาติเนี่ยเคยมาที่ออฟฟิศผมเนี่ย
ค่ะ อืม
ก่อนช่วงเป็นโควิด
อืม
แล้วทราบว่าที่เขาไม่ได้มาติดต่อเขาเสียชีวิตจากโควิดหลายปีก่อนครับ
อืม
เรื่องก็มีอยู่ประมาณเท่านี้ครับผมครับ
อือหือ
อืม
คุณป๊อปนี่น้ำเสียงในการเล่าหรือว่าวิธีการเล่านี่คือแบบ แจ๋วเลยนะ
แต่มันมันมันแปลกตรงที่เอ่ม มันไม่น่าจะเป็นน้ำมะพร้าวเหมือนกันแล้วก็ถุงสีชมพูเหมือนกันแล้วเราอะตั้งใจสั่งสองแก้ว แล้วมันเหมือนแบบเอ้ยมันเออถ้าเป็นเราเราคง เราคงมีสิทธิ์ที่จะคิดไปได้ว่านั่นอาจจะไม่ใช่คน
เออคุณป๊อปอันนี้คือจังๆที่สุดในชีวิตไหมกับการที่เจอแบบ
ใช่ครับคือคือปกติแล้วผมจะไม่เคยเจอแบบกลางวัน ถูกไหมฮะ
อืม
อืม
นี่นี่แบบประเภทแบบกลางวันที่เห็นเลยแบบตาเนื้อที่เห็นเลยแบบประเภทไม่ต้องแบบเปิดตาที่สามเลยเลยแต่เห็น
อืม
ตาเนื้อที่เห็นน่ะที่ว่าเป็นสัมภเวสีที่คุณว่าถึงเนี่ยมันมันมันดูแตกต่างจากมนุษย์ทั่วไปไหมหรือยังไงมันก็แบบ
เห็นแต่จะ
มัน
ก็คนเหมือนกัน
จริงๆนะที่ที่ที่ประสบการณ์ที่ที่ผมเคยไปเล่าหลายเรื่องมาเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งนี่เราแยกไม่ออกนะครับว่าเขาคือคนจริงหรือเป็นสัมภเวสี
อืม
อืม
จริงๆนะถ้าไปถามเลยบางคนจะแยกไม่ออกไอ้ที่คุณไปดูหนังผีที่มันตาโบกนั้นมันไม่ใช่
อืมอืมอืม
อืม
จริงๆไม่ใช่จริงๆบางทีเขาเหมือนกับคนคนเราแต่เพียงแต่ว่าเขาอยู่คนละคลื่นถ้าเขาจูนคลื่นตรงกับเราเมื่อไหร่อ่ะ
ค่ะ
คุณก็เห็นเขา
อ่า
อืม
แล้วคุณป๊อปนี่ปกติแล้วเห็นอะไรแบบนี้เป็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหรือว่าเป็นเพราะว่าคุณรอดจากเหตุการณ์ที่มันใหญ่มาคุณก็เลยเห็นอะไรที่คนอื่นเขาไม่เห็น
ใช่ จริง จริงๆแล้วเนี่ยผมเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ เด็กเคยเห็นตั้งแต่เด็กๆนะฮะคือตอนเด็กๆนี่ผมเป็นคนที่ที่บ้านน่ะเล็กที่สุดพ่อแม่ชอบให้ไอ้ยายอ่ะชอบให้ไปตักบาตร
อืม ค่ะ
อืม
คนนึงอ่ะก่อนวันโกนอ่ะก่อนวันพระ บ้านผมนอนกับพื้นชั้นบนใช่ไหมครับมีเสียงเคาะ พื้นอะฝ้าพื้นก๊อกก๊อกก๊อกผมก็เอ๊ะอะไรใครมาเคาะพื้นเพราะเรานอนกับพื้นผมก็ลงมานั่งตรงบันไดบันไดแล้วก็ชะโงกลงไปสิ่งที่เห็นคือตัวยาวมากเลยนะ
อืม
มือเนี่ยห้อยไปกับพื้น ตัวนี่ยาวกับขนานกับไอ้เพดานเพดานบ้านด้านล่างส่วนที่เคาะดังก๊อกก๊อกก๊อกคือศีรษะของเขาครับ
ครับ อืม
ผมก็รู้ผมก็ตอนนั้นไม่กลัวนะตอนนั้นยังเด็กผมบอกอ๋อเดี๋ยวผมทำบุญไปให้ผมเหมือนกับว่าเออเขามาขอส่วนบุญนะเห็นแต่เด็ก
อืม อืม
ใช่พอโตหน่อยมามาเสร็จปุ๊บก็ไปเปิดตาที่สามแต่ตาที่สามนี่ผมไม่ได้เพื่อจะเห็นผีนะตอนนั้นไปดีไป ไปเรียนหมอดูอาจารย์บอกว่าถ้าอยากจะดูดวงแม่นเนี่ยต้องไปเปิดตาที่สาม
อืม
อ่า
พอพอไปเปิดก็ไม่ได้เห็นอะไรครับผม
มันเปิดยังไงอ่ะคุณป๊อป
เออไปเปิดผมไปที่วัดหนึ่งไปตอนตีสาม อาจารย์บอกผมนอนไม่หลับเลยผมต้องไปวัดนี้ให้ได้ ตีสามผมไปวัดไม่น่าเชื่อนะตีสามมีคนมาจองคิวกันเต็มเลย
ฮะ
เพื่อมาเบิกเนตรที่สามเนี่ยเหรอ
พระรูปเป็นพระที่ดูดวงใช่ไม่ได้เขาไม่ได้เปิดนะเขามาดูดวง
อ๋อ
อ๋อ
แต่ผมไปเปิดตาที่สาม
อ่า อ่า
ใช่ ไปตั้งแต่ตีสามปรากฏโอ้โหรองเท้ามาจอแล้ววิตอนนั้นยังไม่มีบัตรคิวบนสมัยนี้ตอนนั้นเขาบอกให้จำว่าผมต่อจากใคร
อืม
อืมอืมอืม
ผมไปตีสามกว่าผมจะได้เปิดตาที่สามสี่โมงเย็นครับ
โอ้โห
มันเป็นพิธีเหรอคุณป๊อป
โอ้แบบมันง่ายมัน simple มากเลยอ่ะเออคือมีถาดใส่ดอกไม้ไอ้ดอกไม้นะฮะดอกไม้แล้วก็มีธูปเทียน
อืม
นะครับอ่าธูปเทียนเสร็จปุ๊บใส่ถาดปุ๊บก็ต่อคิวพอเสร็จปุ๊บอาจารย์ก็ถามมาเดือนปีเกิดเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วเขามีไม้ขู่ มาวนๆที่หัวแล้วก็ลากขึ้นปุ๊บไปตรงกลางกระหม่อม
อ่า
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับตาที่สาม
อ่า
หลังจากเปิดเสร็จแล้วเป็นไงฮะ
ผมเคย ใช่ตอนที่ผมไปเปิดผมไม่ได้เปิดคนเดียวนะมีมีน้องคนนึงซึ่งไปรู้จักกันเขาก็ไปเปิด
อืม
หลังจากที่ที่เราไปเปิดมาน้องเขาก็เรียนดวงเหมือนผมอะ
อ่า
ต่างคนก็ต่างพูดเฮ้ยยูมองเห็นไหม
อืม
ยูมองเห็นไหมเราก็ยังไม่เห็นเลย
อืมอืมอืม
ครับ แต่จริงๆแล้วผมเปิดผมได้เห็นจริงๆตอนเมื่อไปปฏิบัติธรรมที่วัดหนึ่งพอได้สมาธิแล้วนะฮะ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นแหละครับตาที่สามใช้ได้ตาที่สามของผมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผมเห็นผีนะ
อืม
ค่ะ
แต่สามารถกำหนดให้เหตุการณ์ที่เราอยากจะรู้ได้ครับ
อุ้ย
โอ้ยงั้นต้องหยุดไว้ก่อนคุณป๊อปเดี๋ยว
จริง
เออเออ
เอาไว้ คุยกันในวีคต่อไป
ได้คุณบ๊อบ
ครับ
ของดีแบบนี้ต้องเก็บไว้ก่อน
ไว้โทรมาเล่าอีกนะ
ดีครับได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ดีใจมาก
มากๆค่ะคุณป๊อป
ครับ
สวัสดีค่ะ
Happy Birthday นะครับ
เออ Happy Birthday ล่วงหน้านะคะ คนเกิดเดือนนี้หน้าตาดีทุกคนค่ะ
เธอด้วยใช่ไหม
ใช่
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you.
เย้